5 minutes podcast brought to you by ฟื้นฟูร่างกายด้วยการนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพ Lunio ที่นอนยางพาราผสานนวัตกรรม NASA รองรับทุกสรีระ Feel the float เบาสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon เพียงแจ้งโค้ดส่วนลด Lunio 5 ทางเพจ Facebook ลดเพิ่มอีกทันที 1,500 บาทสำหรับรุ่น Lunio Gen 3 Pro ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2566 นี้เท่านั้น สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ผมไปฟังสัมภาษณ์มา ของคุณอดัมแอดเลอร์นะฮะซึ่งเป็นคนเขียนหนังสือเรื่อง Anatomy of a Breakthrough จริงๆ แกเขียนหลายเรื่องนะ Irresistible นี่แกก็เขียนนะฮะ แล้วก็ Drunk Tank Pink นะฮะ แกก็เขียนนะฮะ Irresistible นี่ก็น่าสนใจนะนี่พอผมไปฟังเขาสัมภาษณ์ผมก็เลยจะไปซื้อหนังสือเขามาอ่านนะฮะพูดถึงเรื่องของไอ้มือถือทำไมเราถึงหยุดเล่นไม่ได้นะฮะ เอาล่ะแต่กลับมาเรื่องวันนี้เรื่องนี้ก็พูดถึงเรื่องว่า ในหนังสือเนี่ยนะฮะคนที่คล้ายๆกับว่ามีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองทำไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬาไม่ว่าจะเป็นการทำงานวิจัยหรือแม้แต่กระทั่งหาเงินอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยนะครับ มันมีประเด็นอะไรที่เขาใช้คำว่าเป็น breakthrough คือไม่เก็ตไม่ stuck อยู่ไม่ติดยึดติดอยู่กับอะไรบางอย่าง นะฮะอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้คนเหล่านี้ทะลุผ่าน เหมือนกับกำแพงที่ตัวเองคิดว่าศักยภาพเรามีแค่นี้มันทะลุผ่านไปได้ยังไง มันมี2เรื่องนะครับประเด็นที่1ก็คือว่าคนพวกนี้ที่ผ่านไปได้เนี่ยมีวิธีการมองความยากไม่เหมือนคนทั่วๆไป คนส่วนใหญ่พอเจออะไรยากปุ๊บ มีแนวโน้มจะเลิกทำ อ่ะเราหยุดคิดตรงนี้แป๊บหนึ่งจริงหรือเปล่า นะครับสมมุตินะฮะว่าคุณจะทำอะไรดี คือตัวอย่างผมมันอาจจะ specific ไปหน่อยนะแต่ว่าผมว่ามันก็พอจะเชื่อมโยงกับเรื่องนี้ได้สมมุติว่าคุณจะทำPower BI แล้วกันนะครับ Power BI สำหรับท่านที่ไม่ได้ใช้มันคือ เครื่องมือตัวหนึ่งที่ เอาไว้แสดงเป็นการแสดงผลข้อมูลนะฮะให้มันดูจับต้องง่ายมนุษย์เราเนี่ย ถ้าคุณดูตารางอย่างเดียวแต่สมมติคือข้อมูลมันอยู่ในรูปของตารางใช่ไหมครับถ้าคุณดูตารางอย่างเดียวหรือว่าคุณดู Excel อย่างเดียวก็ได้อะใช้คำว่า Excel ก็จะเก็ตมากกว่านะฮะ ดู Excel เนี่ยทุกคนนึกออกเพราะทุกคนดู Excel อยู่แล้วนะแต่ถ้าคุณดูอย่างนั้นอย่างเดียวบางทีมันไม่เล่าเรื่องอะนะฮะ หลักการของ Power BI ก็คือหรือ Visualization Tools ทุกอย่างเนี่ยก็คือทำไงก็ได้ให้พวกนี้มันเล่าเรื่องได้แล้วก็ กระชับด้วยแล้วสามารถเปลี่ยนมุมมองนี่สำคัญเวลาเรามองข้อมูลเนี่ยบางทีเรามองแค่มุมมองเดียวครับ มันไม่เห็นอะไร แต่พอคุณมีข้อมูลหลายชุดจากหลายที่เนี่ยการเปลี่ยนมุมมองไปไปมามา มองจากมุมนี้เช่นเราดูแต่ market share สมมติอย่างเงี้ยแต่ market share จะไม่ใช่มุมที่เราอยากมองอ่ะถ้าเราอยากดู growth บ้างล่ะนะฮะ growth รายตัวเป็นยังไง ถ้า growth รายตัวมันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์มันมีตัวอื่นอีกไหมนี่คือลักษณะของการเปลี่ยนมุมมอง Power BI เป็น tool ที่ไม่ง่ายนะฮะแล้วก็เราก็ต้องใช้เวลาในการเรียนแต่ว่า พอคุณเริ่มเข้าใจมันเนี่ยนะฮะผมยังไม่ถึงขนาดว่าไอ้นี่นะคือผมยังสู้อยู่นะคือผมตอนแรกผมทำแล้วปวดหัวมากเลยแต่ผมก็พยายามสู้อยู่ตอนนี้ก็ลงเรียนไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้เริ่ม get มากขึ้นแล้วว่าอ๋อมันทำงานแบบนี้เว้ย ตอนนี้รู้สึกสนุกละนะฮะแต่ยังจำ phase ของการยากอยู่ได้หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ผ่านตอนนั้นถ้าเกิดผมไม่แบบช่างมันเถอะเหมือนทุกครั้งที่ทำกับเรื่องอื่นเนี่ยนะฮะคือผมก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบโอ้ยจะเจอเรื่องยากก็จะสู้ตลอดนะไม่อะส่วนใหญ่ก็ไม่สู้ นะฮะแต่พอมันผ่านจุดนึงไม่ได้มันแบบ ว่ะ นะฮะมันกลายเป็นได้ประโยชน์ไปอาจจะไม่ได้สนุกแบบเล่นเกมไม่ใช่อย่างนั้นนะคือมันสนุกในเชิงที่แบบ ได้ประโยชน์แล้วกันใช้คำนี้นะครับอันนี้คืออันที่หนึ่งคือคนที่ ประสบความสำเร็จเนี่ย เข้าใจว่าความยากเดี๋ยวมันก็หายไปใช้คำนี้แล้วกันนะครับยิ่งโจทย์คุณยากเท่าไหร่แปลว่าหลังจากที่มันยากแล้วอะ เดี๋ยวงานของดีๆมันจะมานะฮะยิ่งมันยากเท่าไหร่มันมีแนวโน้มว่าของดีจะรออยู่หลังจากนั้นนะฮะอันนี้คือ point ที่1ที่เขาบอกนะครับอันที่2ก็คือว่า superpower ของคนที่เก่งๆคืออะไรรู้ไหม superpower ของคนที่เก่งๆคือ1ตั้งคำถาม2ทดลองตั้งคำถามและทดลองตั้งคำถามและทดลองแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเขาบอกว่าคนที่มีระบบนี้อยู่ในหัวเนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนไปต่อได้ไม่ติดอ่ะไม่ติดอยู่ที่ไหนเพราะว่ามีการทดลองตลอดเวลาเวลาคุณจะทดลองอะไรแปลว่าคุณ ในหนังสือเขาบอกไว้ว่ามันแปลว่าคุณยอมรับว่าสิ่งที่คุณอยู่ตรงหน้าตรงนี้คุณไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงคุณถึงตัดสินใจทดลองมัน mindset อันนี้สำคัญสุดๆเพราะถ้าเกิดคุณมี mindset ที่ว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้แหละฉันรู้อยู่แล้วคุณก็จะไม่เกิดกระบวนการการทดลองคุณก็ไม่เติบโตคุณก็ติด แต่ถ้าเกิดคุณทดลองไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะมันจะเกิด process อันนี้ขึ้นถ้าเอาอันที่จับต้องได้ที่ผมรู้สึกว่าอย่างผมทำงานเนี่ยมันจะมีบางอย่างที่เวลาคุยกันเสร็จแล้วเนี่ยผมก็บอกว่าเฮ้ย เท่าที่เราวางกันอยู่ตรงนี้ข้างหน้าเนี่ยสิ่งที่เรารู้เนี่ยผมคิดว่ามันไม่พอเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตใช้คำนี้เลยนะเราต้องไม่อวดดีที่คิดว่าเรารู้ แต่ว่าเราต้องทดลอง เราถึงจะตอบคำถามนี้ได้ถ้าเป็นอะไรที่เล็กสเกลเล็กกว่านั้นนะครับอย่างเช่นตอนทำพวกอย่างพอดแคสต์อะไรเงี้ยมันเป็นการทดลองหมดเลยนะทุกอย่างที่ผมทำเนี่ยทุกท่านที่ฟังอยู่ก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมแต่ว่าจริงๆมันคือ process ของการทดลองของผมอยู่ตลอดเวลานะครับ ในนักกีฬาเองเนี่ยแม้กระทั่งนักกีฬาเองก็ต้องทดลองอะไรใหม่ๆนะฮะในประวัติศาสตร์ของกีฬาเนี่ยมันมีอยู่2คนที่ผมจำได้นะว่าแบบเฮ้ยเขาทำอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นแล้วเขาก็สร้างสถิติใหม่ได้ คนแรกดังมากนะฮะคือดิกฟอสเบอรี่นะครับในปี 1918 ที่โอลิมปิกที่เม็กซิโกซิตี้เนี่ย เขากระโดดด้วยท่าที่ไม่เคยมีใครกระโดดมาก่อนคือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขากระโดดสูงอะนะฮะกระโดดสูงเนี่ยเขาจะกระโดดเอาท้องลงนะครับดิกฟอสเบอรี่เนี่ยกระโดดเอาหลังลงซึ่งเขาคิดท่านี้ขึ้นมาเองโค้ชเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ work หรอกทุกคนเขาโดดท้องลงมาตลอดจนกระทั่งคุณดิกฟอสเบอรี่เนี่ยมากระโดดเอาหลังลง นะฮะทดลองแล้วก็ซ้อมด้วยท่านี้นะฮะใครตอนแรกใครหัวเราะก็ไม่ว่าไม่ฟังในที่สุดสร้างสถิติใหม่ของโลกได้หลังจากนั้นทุกคนโดดท่านี้หมดนะครับอีกคนหนึ่งนะครับคือเดฟเบอร์คอฟนะฮะอันนี้เป็นนักว่ายน้ำเดฟเบอร์คอฟเนี่ยลองว่ายน้ำใต้น้ำ40 เมตร นะครับการว่ายน้ำระยะยาวนะ40 เมตรนะฮะใต้น้ำก่อนโดยไม่โผล่ขึ้นมาเลยแล้วก็ค่อยขึ้นมา ทำให้เขาได้ เหรียญทองแล้วก็ได้ World Record การว่ายน้ำระยะยาว นะฮะ อันเนี้ยผมว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าชีวิตเรามัน stuck อ่ะมันติดเพราะเราไปยึดกับสิ่งที่คิดว่าเป็นเพดานของเราแล้วแล้วเราก็จะทำแบบนี้แหละหรือแม้แต่กระทั่งความเป็น conventional norm หรือว่าความ ที่สังคมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติเมื่อกี้สองเรื่องที่พูดมาเนี่ยผมคิดว่าการทดลองเป็นเรื่องสำคัญมากจริงๆคือใครที่มี mindset ของนักทดลองนะหรือนักวิทยาศาสตร์นะไม่ว่าคุณจะเรียนวิทย์มาหรือไม่ก็ตามไม่เกี่ยวนะผมว่าชีวิตจะดีอันนี้พูดจริงนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณมันแบบติดๆขัดๆอะไรอยู่อะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณทดลองอะไรน้อยเกินไปนะฮะเพราะฉะนั้นก็ ฝากไว้นะครับขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ 5 minutes podcast presented by ฟื้นฟูร่างกายด้วยการนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพ Lunio ที่นอนยางพาราผสานนวัตกรรม NASA รองรับทุกสรีระ Feel the float เบาสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon เพียงแจ้งโค้ดส่วนลด Lunio 5 ทางเพจ Facebook ลดเพิ่มอีกทันที 1,500 บาทสำหรับรุ่น Lunio Gen 3 Pro ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2566 นี้เท่านั้น